สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวตรงบริเวณชายแดนไทยเมียนมานะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเขามีการปล่อยเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์มา 261 ราย แล้วก็จะปล่อยอีก 7,000 ซึ่งตรงนี้มันมีนัยยะที่เราเนี่ยถ้าเกิดว่าตามข่าวเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า หรือมันอาจจะเขากำลังจะล่มสลายจริงๆสำหรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่จริงๆแล้วโอเค ถ้าเราดูตามข่าวเนี่ยอาจจะคิดว่าอย่างนี้แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราลองคิดอีกแบบนึงเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ คือตอนนี้ทาง กองทหารพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF หรือ Border Guard Force ของทางกะเหรี่ยงนี่แหละ พวกกะเหรี่ยงพุทธแล้วก็ มีผู้นำตัวเป้งอย่างหม่องชิดตูเนี่ยเขามีการจับนะครับจับเยอะมากๆเลย ก็อย่างที่บอกว่าเขาคงจะส่งอีก 7,000 คน ก็มีภาพจากทางสื่อทางเมียนมาโพสต์ลงใน Facebook ว่าจับคนที่เป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากมาย มีขาวๆด้วยนะครับขาวๆนี่ไม่รู้ว่าเป็นคนจีนหรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมีคนจีนที่โดนหลอกมาด้วย แล้วก็มีคนไทยมีหลายเชื้อชาติอะไรมากมาย แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย เคยมีบทสัมภาษณ์ของคนที่เคยไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ได้ออกมาพูดว่าจริงๆ แล้วพวกนี้สมัครใจโดยส่วนใหญ่เลยนะครับอาจจะมีที่เป็นเหยื่อจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีเหมือนกรณีดาราจีนที่โดนหลอกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น่าจะมีบ้าง แต่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรเนี่ยเราไม่แน่ชัดอาจจะ 2-3% หรือ 4-5% หรือ 10% แต่ว่าถ้าเราลองนึกถึงนัยยะหรืออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้เคยทำมาแล้วนะครับโอเค ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำไม่สมัครใจแต่ทำแล้วได้เงินเราตัวเองไม่เดือดร้อนโอเค ก็อาจจะอยากจะทำต่อหรือมาแบบสมัครใจเลยนะครับ ก็ยิ่งได้เรียนรู้วิธีการได้รู้อุปกรณ์ว่าต้องซื้อยังไงมาทำเนี่ยดีไม่ดีเนี่ย ก็คือพอได้กลับไทยอะไรไปเนี้ยก็สามารถเปิดทำเองได้ <laughs> ไม่ใช่เรื่องยากหรือว่าอะไรเลยนะครับ หรือคนที่ ไม่ได้สมัครใจแล้วพอโดนปล่อยตัวแล้วไม่ทำโอ้โหอันนี้จะดีมากๆเลยนะครับ ก็คือก็เข็ดหรือว่าไม่คิดจะกลับไปทำอีก มันก็มีประเด็นอะไรต่างๆ นานามากมาย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ ต้องตั้งธงไว้ก่อนนะครับว่า มันเป็นการสร้างภาพหรือเปล่า เพราะว่ามันมีภาพก่อนหน้านี้ที่เป็นพวก จีนเทาตัวใหญ่ ๆ ที่ขับรถหรูออกไปแล้วก็มีทหารของกะเหรี่ยงเนี่ยคอยคุ้มกันเนี่ยแหละครับมันแปลก แล้วก็อย่างสองเลยก็คือมีก็เหมือนมีการปล่อยข่าวเลยว่าเดี๋ยวจะส่งมานะ เหมือนกับเป็นการแจ้งเตือนทางของแก๊งทางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่วงหน้าว่าจะอย่างนี้อย่างนี้นะให้เตรียมตัวหนีหรืออะไรอันนี้เราไม่รู้แหละหรือเขาอาจจะคุยกันแล้วล่ะว่ายังไง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยไฟให้เราตัดทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ยเขาน่าจะมีโอกาสย้ายฐานค่อนข้างสูง เพราะว่าวันนี้มีข่าวที่ทางฝั่งไทยตำรวจไทยเนี่ยได้จับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มาจากเมียนมาแล้วก็กำลังจะเดินทางไปทางกัมพูชานะครับเขาบอกว่าก็ สืบเนื่องมาจากที่ทางไทยตัดไฟ เน็ตแล้วก็น้ำมันก็ทำให้เขาเนี่ยก็ต้องย้ายฐานไปกัมพูชาแล้วคนที่โดนจับเนี่ยเป็นคนจีนซึ่งอายุยังน้อยอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่า ดูตามเนี้ยเหมือนจะเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าก็มีโอกาสเพราะว่าเขาเป็นคนส่งข้อความขอความช่วยเหลือเองดังนั้นก็อาจจะมีคนที่เขาไม่มาด้วยความสมัครใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนจีนที่อายุยังน้อยแล้วก็ส่งข้อความขอความช่วยเหลือให้ทางตำรวจไทยช่วยแล้วตำรวจไทยก็จับแล้วคนที่อาสาพาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจะเป็นเหยื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ไปกัมพูชาก็เป็นคนไทยแหละมีผู้ว่าจ้างแต่บังเอิญว่าคนจีนที่อยู่ในรถเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่อยากทำนะครับก็ว่ากันไปแต่ว่ามันทำให้เราได้เห็นความเคลื่อนไหวว่าเขาน่าจะเดินทางไปกัมพูชาซึ่งจริงๆแล้วกัมพูชาตอนนี้ก็โดนตัดไฟแต่ว่า ถ้าไม่ใช่กัมพูชาก็เชื่อว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ในประเทศไทยนี่แหละเพราะเอาจริงแล้วตอนนี้ในไทยเนี่ยก็จะมีพวกที่แบบว่าตระเวนเปิดซิมบ็อกนะครับหาสัญญาณแล้วก็ส่งข้อความมีนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะอยู่ในแบบห้องเช่าอะไรต่างๆเพราะว่าจะมีคนจีน ที่ทำมีคนญี่ปุ่นมีคนเกาหลีใต้คือพวกนี้ฉลาดพอๆอยู่แล้วแล้วก็มาเช่าห้องอยู่ทำแบบนี้ตำรวจไทยก็ต้องคอยจับนะครับคอยดักสัญญาณหรือว่าอะไรต่างๆถ้ามีซิมบ็อกแล้วก็ ฉลาดเนี่ยหัวไวขี้โกงหน่อยก็ทำได้แล้วดังนั้นถ้าเมียนมาไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็คงจะย้ายไปกัมพูชากันแน่ๆแล้วกลุ่มพวกนี้กลุ่มที่เป็นผู้ที่โดนปล่อยตัวออกมาเนี่ยต้องติดตามดูด้วยนะครับว่าเขาจะไปไหนกันต่อจะกลับประเทศหรือไม่ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยสมัครใจทำหรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับต้องดูปลายทางว่าเขาไปไหนถ้าเกิดว่าไปกัมพูชาอันนี้อันตรายหรือถ้าเกิดว่ายังอยู่ในไทยแล้วก็ตั้งตัวทำเหมือนเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยก็น่ากลัวก็อย่างที่บอกนะครับว่าจีนเทาก็เยอะจีนเทาในไทยเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วแล้วก็ไทยเทาที่ให้ความช่วยเหลือก็เยอะซึ่งก็อาจจะไม่ได้ตั้งเป็นศูนย์ใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยเราจับแน่นอนเขาก็อยู่ตามห้องเช่าอยู่ตามบ้านอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ก็ต้องตามเหมือนอย่างที่สามีของรองอบต.จันดีนะครับที่เขาเป็นแบบว่าเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันอันนี้อันตรายมากๆดังนั้นตอนนี้ที่เราต้องระวังเลยก็คือหัวหน้าใหญ่ของทางฝั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมียนมาเนี่ยเขาไม่รู้ไปไหนนะครับอาจกำลังจะเดินทางไปทางเมียนมาด้วยก็ได้เพื่อไปเปิดแก๊งที่นั่นต่อแล้วก็กลุ่มที่โดนปล่อยตัวออกมาอยู่ในไทยแล้วทำอะไรต้องระวังนะครับแล้วก็ไปเมียนมาด้วยหรือไม่ขอไปครับไปกัมพูชาด้วยหรือไม่ถ้าไปกัมพูชาก็คงไปเปิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือถ้าเกิดว่าอยู่ไทยก็คงจะทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันมันน่าจะกระจายนะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดี ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ